เด็กเลี้ยงแกะ
การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่งนั่งเฝ้าแกะด้วยความเบื่อหน่าย จึงนึกอะไรสนุกสนุกขึ้นมา
เบื่อจังเลยหาอะไรสนุกสนุกเล่นดีกว่านึกออกแล้วไปหลอกชาวบ้านว่ามีหมาป่ามากินแกะดีกว่า
พอนึกได้ดังนั้น เด็กเลี้ยงแกะก็รีบวิ่งหน้าตาตื่นไปที่หมู่บ้าน
ช่วยด้วยช่วยด้วยหมาป่ามากินแกะของเราช่วยด้วยช่วยด้วยฮะหมาหมาป่าจะมากินแกะเหรออ้าวทุกคนไม่ไม่ช่วยหมาป่ากันเร็วหมาป่ามาเหรอ
เอ้า ทุกคนมาช่วยกันไล่หมาป่าเร็ว
ไปไปไปช่วยกันไล่หมาป่าไปไปไปไล่ไปช่วยกันไล่หมาป่า ไหนล่ะหมาป่าไม่เห็นจะรักกับตัวเลย
เด็กเลี้ยงแกะเห็นชาวบ้านหลงเชื่อ ก็หัวเราะด้วยความชอบใจ
อยากง่ายจังเลยนะสนุกจังเลยฮ่าฮ่าฮ่า
ชาวบ้านก็พากันโกรธเคืองเด็กเลี้ยงแกะที่หลอกให้มาไล่หมาป่า
เลี้ยงแกะมาหลอกผู้ใหญ่อย่างนี้น่ารักเลยฮ่าฮ่าฮ่าสนุกจังเลย
อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่เด็กเลี้ยงแกะกำลังนั่งอยู่นั้น ก็มีหมาป่าเข้ามากินแกะจริงๆ เด็กเลี้ยงแกะตกใจ รีบวิ่งไปขอความช่วยเหลือกับชาวบ้าน
ช่วยด้วยช่วยด้วยหมาป่ามากินแกะจะเด็กเลี้ยงแกะแล้วเหรอไม่เชื่อหรอกเดี๋ยวก็โดนหลอกเหมือนวันนั้นอีก
ไม่ใช่ฉันไม่ไปช่วยหรอกฉันไปทำงานต่อดีกว่าไม่สนใจเลยพวกเรา
ฉันไม่ได้โกหกนะจ๊ะวันนี้หมาป่ามากินแกะจริงๆไม่เชื่อก็ไปดูก็ได้ ไม่มีใครเชื่อหนูเลย
ถึงแม้เด็กเลี้ยงแกะจะอ้อนวอนชาวบ้านสักเพียงไหนก็ไม่มีใครไปช่วยเลยสักคน แล้วเด็กเลี้ยงแกะก็ร้องไห้เสียใจที่หมาป่ามากินแกะทุกตัวตายหมดเลย
แกะตายหมดเลยไม่ได้ไปโกหกชาวบ้านเลย มีค่ะเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าโกหกหลอกลวงผู้อื่นเพราะจะไม่มีใครเชื่อถือขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะชื่อน้องหนูดีนะคะวันนี้รับบทเป็นแกะค่ะ สวัสดีครับผมชื่อน้องหนูดี รับบทเป็นแกะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมชื่อว่าน้องบ้านนะครับวันนี้หนูจะมาทำเป็นชาวป้าคนที่สองครับสวัสดีครับผมชื่อจินครับ รับบทเป็นเจ้าของฟาร์มครับ สวัสดีครับชื่อดอกแคทครับรับบทเป็นแกะครับ สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องเพลงค่ะหนูรั ชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ หนูรับบทเป็นแกะ สวัสดีครับ ผมชื่อน้องบีลีฟครับ แสดงเป็นหมาป่าครับ สวัสดีค่ะ หนูชื่อว่าน้องบีเลิฟค่ะ วันนี้หนูจะมาแสดงเป็นเด็กเลี้ยงแกะค่ะ
ผมชื่อน้ำหนึ่งครับ รับบทเป็นคาวบอยหรือชาวบ้านก็ได้ครับ